สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับ YouTube ฮักจังอินดี้จ้า อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องนะคะ ของครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ ใครที่กดติดตามช่องหลักแล้วก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้สาระความรู้ที่หญิงนำมาฝากเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโครงการเราชนะ สำหรับใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่สามารถโหลดแอปเป๋าตังหรือเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หรือลงไม่เป็นใดๆก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็นำเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกัน ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ เราชนะที่ธนาคารกรุงไทยสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเข้าไม่ถึง การลงทะเบียนในส่วนนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียสิทธิ์ของท่านนะคะ ก็อย่าพลาดการติดตามข่าวสารเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตามสื่อโลกโซเชียลใดๆก็แล้วแต่นะคะ ให้ลูกหลานเปิดให้ดูนะคะ เราจะได้ไม่ตกหล่นสำหรับสิทธิ์ที่เราจะได้นะคะ สำหรับความคืบหน้านะคะในโครงการเราชนะเนี่ยวัตถุประสงค์ก็ช่วยเหลือการลดค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ซึ่งยอดเงินทั้งหมดนะคะ ที่จะโอนเข้าในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป๋าตังของเรานะคะ จะเป็นเงิน เจ็ดพัน บาท โดยแบ่งจ่ายเป็นสัปดาห์นะคะ ก็ตกเฉลี่ยเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นเวลาสองเดือน โดยเขาแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ ดังนี้นะคะ เป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินเข้าไปแล้วเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่เคยลงทะเบียนสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขก็คือไม่เป็นข้าราชการไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ไม่เคยรับเบี้ยบำนาญจากทางราชการนะคะ กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มที่ไม่อยู่ในฐานข้อมูล เช่นพวกกลุ่มอาชีพอิสระต่างๆ ที่ยังไม่เคยลงสองกลุ่มข้างต้นนะคะ ซึ่งหมดสิทธิ์ลงทะเบียนไปแล้วเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเลยนะคะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ กระทรวงการคลังนะคะ ก็เปิดให้คนที่ต้องการลงทะเบียนมาตรการเราชนะแต่เข้าไม่ถึง แล้วก็ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุต่างๆนะคะ ที่เข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ลงทะเบียนที่สาขากรุงไทยหรือจุดบริการเคลื่อนที่ ซึ่งเข้าถึงแต่ละอำเภอตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และก็ยังมีขยายนะคะ ระยะเวลาไปจนถึง ห้า มีนา ย้ำนะคะ ห้า มีนากันเลยทีเดียวนะคะ โดยทั้งนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ และเพิ่มเติมอีกนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ เปิดเพิ่มด้วยสำหรับธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ทุกสาขากันเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็เพื่อลดความแออัดนะคะ แล้วก็ขยายโอกาสให้ทั่วถึงสำหรับคนที่เข้าไม่ถึงนะคะ ในสิทธิ์โครงการเราชนะหรือมาตรการเราชนะนี่นะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ออมสินและก็ธกสเพิ่มเติมจากธนาคารกรุงไทยด้วยนะจ๊ะ ในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ก็จะลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยผ่านเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย ซึ่งทำคล้ายๆกับการลงทะเบียนผ่านเว็บโดยตรง ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นั่นเองนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ของธนาคาร จะต้องระบุนะคะ ข้อมูลต่างๆ ดังนี้ ชื่อนามสกุลของผู้จะลงทะเบียน เลขบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งนี้ก็ต้องเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่หรือสมาร์ทการ์ดนะคะ ซึ่งสามารถสแกนได้ แล้วก็ข้อมูลการติดต่อ เช่น เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ อาจจะไม่ใช่ของเรา อาจจะเป็นบุคคลใกล้เคียงนะคะ โดยบุคคลที่ติดต่อได้นั้นจะต้องให้ทั้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็จะให้ลูกหลานพาไปทำนะคะ ก็สามารถให้ชื่อเบอร์โทรของลูกหลานเป็นเบอร์ติดต่อกรณีที่ ให้เจ้าหน้าที่ติดต่อก็ได้นะคะ ในส่วนของคนที่เป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่านะคะ ท่านก็ต้องรักษาสิทธิ์นะคะ ต้องนำบัตรประชาชนอันเดิมเนี่ย ไปแจ้งที่สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอที่ท่านอาศัยอยู่นะคะ เพื่อขอทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด เราจะได้ไม่เสียสิทธิ์การนำไปลงทะเบียนมาตรการเราชนะนี่นะคะ ในส่วนของขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ของธนาคารกรุงไทยนั้นเขาจะยืนยันตัวตนผ่านเครื่องมือของธนาคาร หรือเขาเรียกว่าเครื่อง อี ดี ซี โดยทำสี่ขั้นตอนนะคะ ดังต่อไปนี้ ที่ก็จะนำบัตรประชาชนของเรานะคะ ที่เป็นสมาร์ทการ์ดเนี่ยเข้าเครื่อง อี ดี ซี นะคะ แล้วก็ให้เรากำหนดรหัสผ่าน หรือเขาเรียกว่า พินเนี่ย หกหลัก ท่านต้องจำด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ป้อนไปแล้วเนี่ยว่าท่านใช้รหัสผ่าน หกหลักเนี่ยตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะ เพราะว่ารหัสตัวนี้เราจะต้องนำมาใช้ที่ร้านที่เราจะไปใช้สิทธิ์เราชนะหลังจากที่เราได้รับสิทธิ์ เงินเข้ามาด้วยนะจ๊ะ อันนี้ต้องจำดีๆเลยนะคะ ย้ำเลยรหัสที่คุณได้เลือกตั้งเข้าไปในเครื่องเขาเนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะ ถ่ายบัตรประชาชนของเราคู่กับหน้าของเรานะคะ เป็นการยืนยันตัวตน ขั้นตอนดังกล่าวนี้เจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนดำเนินการให้เรานะคะ ในส่วนของท่านเนี่ยก็แค่ดำเนินการตามที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งหรือเขาบอกกล่าวเราเท่านั้นนะจ๊ะ เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนหรือการลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกสของเรานั่นเองค่ะ แต่คิวนี่ธนาคารเขาจะเป็นคนจัดนะคะว่าแต่ละวันเขาสามารถ ลงทะเบียนในส่วนนี้ให้เราได้จำนวนกี่ท่านนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ จะทำได้ตามกำลัง ของแต่ละธนาคารไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วไม่ได้ทำในวันดังกล่าว เขาก็จะให้บัตรคิว แล้วก็ลงเวลาที่ชัดเจนนัดเราในวันต่อๆมานะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามีเวลาทำกันยืดยาวไปถึง ห้า มีนากันเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้ ก็นำไปแจ้งกับ ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดเราด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์สำหรับกลุ่มดังกล่าวนะคะ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วก็จะมีการคัดกรองสิทธิ์ของท่านนะคะ ตามเงื่อนไขต่างๆที่ทางรัฐตั้ง หากผ่านเกณฑ์นะจ๊ะ ในส่วนนี้เงินก้อนแรกจะเข้า สี่พัน บาทเลยนะคะ เข้าในวันที่ ห้า มีนา สำหรับใครที่ไปทำก่อนเนี่ยนะคะ เงินจะเข้าใน ห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จากนั้นก็จะได้รับกันคนละ หนึ่งพัน บาททุกวันศุกร์นะคะ ถ้าผ่านเกณฑ์ก็เริ่มจาก ห้า มีนานี้นะคะ สี่พัน บาท แล้วก็วันที่ สิบสอง หนึ่งพัน บาท สิบเก้า หนึ่งพัน บาท ยี่สิบหก มีนาวันสุดท้ายอีก หนึ่งพัน บาท รวมเบ็ดเสร็จก็ เจ็ดพัน ค่ะ ในวงเงิน รับทีหลังก็ได้เท่ากัน รับก่อนรวมก็ได้เท่ากันนะคะ เพราะว่าให้ เจ็ดพัน บาทนะคะ ทุกคนที่ลงทะเบียนผ่านกันนะจ๊ะ ยอดเงินดังกล่าวนะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้ สามารถสะสมไว้ใช้จ่ายได้ ไม่เกิน สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ ก็คือเราอยากใช้เท่าไหร่ก็ได้ตามวงเงินที่เราได้รับนะคะ จะใช้หมดเลยทีเดียวก็ได้นะคะ ในแต่ละสัปดาห์ที่ได้รับ หรือจะสะสมไว้ใช้ก้อนเดียวก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ว่าเรากดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ ในส่วนนี้ เงินจะเข้าทางกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าผ่านแอปเป๋าตังในส่วนของเราชนะ เราต้องกดเข้าไปใช้สิทธิ์ในเราชนะนะคะ ตัวเลขถึงจะโชว์ตรงนั้น แล้วก็นำไปสแกน ยอดที่เราใช้จ่ายนะคะ ทางร้านค้านะคะ เท่านั้น พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาก็อย่าลืมไปลงทะเบียนเพิ่มเติมกันได้ที่ออมสิน แล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า